สวัสดีครับ สมาชิก3อโลกตอใต้ทุกท่าน วันนี้เรามาแหลงเรื่องเปรตกัน ถ้าแหลงเรื่องเปรตเป็นเรื่องเล่าในตำนานนี้ มันก็อยู่คู่คนไทยกันมานาน โดยเฉพาะผีที่มีความผูกพันกับวัฒนธรรมทางภาคใต้นี่ก็คงหนีไม่พ้นผีเปรต ที่มักจะมาพร้อมกับประเพณีชิงเปรตในงานบุญเดือน 10 นะ วันสารทเดือน 10 ที่จัดอยู่ทุกๆ ปี ตรงกับวันแรม 15 ค่ำเดือน 10 ก่อนที่จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับประเพณีชิงเปรตนี้ หรือว่าวันสารทเดือน 10 นี้ ก็ขอย้อนไปแลความเชื่อเกี่ยวกับผีเปรตในศาสนาต่างๆ รวมถึงผีเปรตในศาสนาพุทธกันสักนิดก่อนว่าความหมายที่แท้จริงตามพระไตรปิฎกนั้น มันเป็นแบบไหน เปรตไม่ได้มีแต่ในศาสนาพุทธ คำว่าผีเปรตหมายถึงผีตามความเชื่อในภาพกว้างๆ ในหลากหลายศาสนา เช่น ศาสนาพุทธ ศาสนาฮินดู ศาสนาซิกข์ ศาสนาเชน แต่หากมองเฉพาะในความเชื่อของศาสนาพุทธ คำว่าเปรตจะหมายถึงผู้ที่ล่วงลับ และอีกนัยหนึ่งหมายถึงอมนุษย์ พวกหนึ่งที่เกิดในเปรตวิสัย ซึ่งหนึ่งในสี่อบายภูมิโดยเปรตนี่มีหลายประเภท แต่สามารถจำแนกให้หลากหลายเป็นชั้นในทางพุทธศาสนา ก็แบ่งได้เป็นเปรตวัตถุทัตกตา ออกมาเป็นสี่ประเภท ประเภทปรทัตตุปกชีวิกเปรต เปรตที่ดำรงอยู่ในด้วยส่วนบุญที่มีผู้ทำบุญไปให้ เช่นการเซ่นไหว้ การทำบุญเอ่ยชื่อเอ่ยนามเป็นต้น ถ้าหากไม่มีส่วนบุญ หรือไม่มีผู้อุทิศไปให้ ก็มักจะกินเลือดและหนองตามตัวเองเป็นอาหาร ประเภทที่สองก็ คุปปีปสิกเปรต เปรตนี่ก็เป็นเปรตที่อดอยาก ทุกข์จากความหิวโหยอยู่เป็นนิจ เปรตประเภทที่สามก็ นิชชามาตัณหิกเปรต เป็นเปรตที่ถูกไฟเผาอยู่เสมอ อยู่ตลอดเวลา ประเภทที่สี่ กาลกันจิกเปรต นี่คือจะอยู่ในจำพวกเปรตอสุรกาย สามจำพวก นั่นก็คือ คุปาปีกสิกเปรต นิชชามาตันหิกเปรต กาลกันจิกเปรต สามประเภทนี้นะเป็นประเภทที่ไม่ได้รับส่วนบุญ แต่ส่วนอปรตัตตุปะ ชีวิกเปรตนั้น ประเภทแรกกัน เป็น เปรตประเภทที่ว่าได้รับส่วนบุญได้ เหมือนญาติพี่น้องเรา ทำบุญไปให้ประเภทนี้จะได้รับ หรือว่าเป็นเปรตที่ว่ารอส่วนบุญหรือว่า เคยทำกรรมหนักมาแต่ว่ากำลังจัดประเภทอยู่ อยู่ในปรตัตตุปะชีวิกเปรตนี่หมายถึง เปรตที่รอรับส่วนบุญ ที่เปรตนี่มีบันทึกในพระไตรปิฎกมีหลักฐานระบุเกี่ยวกับเปรตปรากฏอยู่ในพุทธพจน์ ที่บันทึกไว้ในพจนะในพระไตรปิฎก ทั้งหมดที่มาเล่มพบในพระไตรปิฎกเล่มที่6ทั้งทุตินิกาย นิทานวรรค ได้บันทึกเรื่องราวบุพกรรมของเปรตไว้ถึง21เรื่อง ในพระไตรปิฎกเล่มที่26ทุกตกนิกาย วิมานวัตถุ เปรตวัตถุเทกาถาและเทวีกาถาได้บันทึกเรื่องเล่า บุพกรรมของเปรตต่างๆเอาไว้มากมายถึง51เรื่อง นอกจากนี้ยังพบกับการบันทึกเกี่ยวกับเปรตงูและเปรตกาในพระไตรปิฎกอีกด้วย ความเชื่อของเปรตในสังคมไทย เปรตตามความเชื่อ เป็นผู้ที่มีรูปร่างสูง เต่าต้นตาลนะเต่าต้นโนดบ้านเรานะผอมคอยาว ผิวดำ พุงเติบ คือพุงโลนะ มือเท้าใบตาลแต่มีปากเท้ารูปเข้ม และเปรตจะมีความหิวอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากกินอะไรไม่ได้ จึงชอบมาขอส่วนบุญในงานบุญต่างๆซึ่ง เป็นสะสมบุญ ได้แล้วเกิดไม่ชาติหน้าจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานอย่างที่เป็นอยู่ซึ่งจากลักษณะนี้ทำให้คำว่าเปรตเนี่ย ความหมายเป็นคำด่าในภาษาไทยที่หมายถึงคนที่อดอยากผอมโต เที่ยวรบกวนขอเขากิน หรือ มีใครได้โชคได้ลาภกะก้าวมาข้อแบ่งปันกิน เหมือนเปรต ก็ร่วนบุญ คนไทยโบราณมีความเชื่อว่าถ้าใครทำร้ายพ่อแม่ ชาติหน้าจะไปเกิดเป็นเปรต ความเชื่อเป็นตอน มาถึงเรื่องราวของการชิงเปรตคืออะไร การชิงเปรตเป็นประเพณีของ คนในภาคใต้ โดยเฉพาะชาวนครศรีธรรมราชที่ได้รับอิทธิพลความเชื่อมาจากศาสนาพราหมณ์ และมีการผสมผสานของความเชื่อทางพระพุทธศาสนาเข้าไปในภายหลัง มักสำคัญในวันบุญศาสตร์เดือน10ซึ่งอยู่ช่วงปลายเดือนกันยายนเป็นประเพณียาวนาน15 วัน อันนี้สมัยก่อนนะ มีจุดมุ่งหมายเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพชนและญาติที่ล่วงลับไปแล้วพวกเขาจะได้รับการปลดปล่อยตัว จากภูมินรกที่ถูกจองจำอยู่เนื่องจากผลกรรมที่เคยก่อไว้ตอนมีชีวิต โดยเริ่มปล่อยตัว จากภูมินรก วันแรมหนึ่งค่ำเดือน10เพื่อมา โลกมนุษย์ มาขอส่วนบุญจากโลกโลกล้านล้าน ที่นี่ความเป็นมาของวันศาสตร์เดือน10นี่ผมมาหลายฟัง ประเพณีวันศาสตร์เดือน10เป็นอันบุญประเพณีของภาคใต้ ที่ได้รับอิทธิพลความเชื่อซึ่งมาจาก ทางศาสนาพราหมณ์โดยมีการผสมผสานเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาพุทธ ซึ่งเข้ามา เป็นบทบาทสำคัญเพื่อเป็นการ อุทิศส่วนกุศลให้แก่ดวงวิญญาณของบรรพชนและญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ซึ่งได้รับการปลดปล่อยมาจากนรกที่ตนจำจองอยู่นั้นเนื่องจากผลกรรมที่ตนได้เคยทำไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่โดยเฉพาะ การปล่อยตัวนี้จะเป็น วันเดือนหนึ่งค่ำเดือน10เพื่อมายังโลกมนุษย์ถ้าบ้านเราก็เรียกว่า ทำบุญ บุญเล็ก นะนี่ก็คือการ ปล่อยเปรต โดยมีจุดประสงค์ในการให้มาขอขมาจากส่วนบุญจากลูกหลานพี่น้องที่ได้เตรียมการ อุทิศไหว้ให้เพื่อแสดงความกตัญญู ต่อผู้ล่วงลับ นอกจากนั้นก็จะกลับไปยังโลกนรกเหมือนเดิมในวันเรม15ค่ำเดือน10นั่นก็คือหมายถึงบุญลัง บุญลังนี่มักจะทำบุญ จัดงานใหญ่ว่าบุญเอก ในช่วงเวลาการประกอบพิธีกรรมในของประเพณีวันศาสตร์เดือน10จะมีขึ้นในวันแรม1ค่ำเดือน15ซึ่งแรม15ค่ำเดือน10ของทุกปี แต่สำหรับวันที่ชาวใต้มักนิยมทำบุญกันมาก็คือ จากวันแรม14ถึง15ค่ำประเพณีวันศาสตร์เดือน10บุญลัง ปกติจะตรงกับเดือนกันยานะช่วงปลายปลายเดือนกันยาแต่มันไม่ตรงกันทุกปีนะเพราะว่าการนับปฏิทินกับการนับจันทคตินี่มันไม่เหมือนกัน งานเทศกาลเดือนสิบนี้จัดเมื่อกลางเวก เมื่อพ.ศ. 2466ที่สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราชโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหาเงินสมทบสโมสรข่าวราชการ เพื่อมาซ่อมแซมสิ่งที่ชำรุด โดยในช่วงนั้น พระปักนาวิกจำรูนหรือเอือนผัดนาวิก ซึ่งเป็นนายกศรีธรรมราชสโมสรและพระยารัชดานุประดิษฐ์เป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ได้รวมกันจัดงานประจำปีขึ้นมาพร้อมทั้งมีการออกร้านและมหรสพต่างๆโดยมีเวลาในการจัดงาน3 วัน 3 คืนจนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2535 ทางจังหวัดได้จัดสถานที่จัดงานณสนามหน้าเมืองให้ไป สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ 80 เซที่ทุ่งตาลาด ซึ่งมีบริเวณกว้างและมีการจัดตกแต่งสถานที่ไว้อย่างสวยงาม การจัดเทศกาลงานเดือนสิบถือว่าเป็นความพยายามของมนุษย์ที่มุ่งที่จะตอบแทน พระคุณบรรพบุรุษ แม้ว่าจะล่วงลับไปแล้วก็ตาม ซึ่งเป็นสิ่งที่ชาวใต้ทุกคนต้องควรยึดถือปฏิบัติ รวมทั้งปลูกฝังให้อนุชนรุ่นหลังได้ปฏิบัติสืบต่อกันไป อย่างน้อย ทั้งมนุษย์ระลึกถึงเปรตก็จะสำนึกถึงบาปบุญคุณโทษรวมทั้งการแสดงออกซึ่งความกตัญญูกตเวที ที่เป็นหัวใจสำคัญในการอยู่รวมกันในสังคมอย่างสงบสุข ความเชื่อของพุทธศาสนิกชนของชาวนครศรีธรรมราชนี้เชื่อว่า บรรพบุรุษอันประกอบไปด้วยปู่ย่าตายายและญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้วหากทำความดีไว้เมื่อครั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ จะได้ไปเกิดในสรวงสวรรค์แต่หากทำความชั่วจะตกนรก และก็กลายเป็นเปรตต้องทนทุกข์ทรมานใน อเวจี ต้องอาศัยผลบุญที่ลูกหลานอุทิศส่วนกุศลไปให้ในแต่ละปี ดังนั้นในวันแรม1 ค่ำเดือน 10คนบาปทั้งหลายก็เรียกว่าที่ถูกเรียกว่าเปรตเนี่ยจะถูกปลดปล่อยเพื่อกลับมายังโลกมนุษย์ เพื่อมาขอส่วนบุญจากลูกหลานญาติพี่น้อง แต่จะกลับไปนรกดังเดิม ก่อนพระอาทิตย์ขึ้นในวันแรม15 ค่ำเดือน 10โอกาสนี้เองลูกหลานผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่จึงจะทำอาหารไปทำบุญที่วัดเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวที วันศาสตร์เป็นวันที่ถือเป็นคติ และเชื่อสืบกันมาว่าญาติที่ล่วงลับไปแล้วจะมีโอกาสได้กลับมารับส่วนบุญ จากญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่ จึงมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ญาติในวันนี้ และเชื่อว่าหากทำบุญในวันนี้ไปให้ญาติแล้วญาติจะได้รับส่วนบุญอย่างเต็มที่และมีโอกาสหมดหนี้กรรมและได้ไปเกิด หรือจะได้มีความสุข อีกประการหนึ่งว่าสังคมไทยเป็นสังคมเกษตรกรรม ทำนาเป็นอาชีพหลักในช่วงเดือน10นี้ได้ปัก ดำนาข้าว ลงในนาทั้งหมดแล้ว กำลังออกผลงอกงามและรอเก็บเกี่ยว เวลาข้าวสุก จึงมีเวลาว่างพอที่จะทำบุญเพื่อเลี้ยงและตอบแทนขอบคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระแม่โพธิ์ศพหรือพี่หลายพี่นาที่ช่วยรักษาข้าวกล้าในนาให้เจริญงอกงาม และออกรวงสุกที่เก็บเกี่ยวได้ผลผลิตมากความสำคัญของประเพณีวันศาสตร์เดือน10นี้ เป็นการทำบุญเป็นประเพณีชาวเมืองนครศรีธรรมราชได้ที่ปฏิบัติด้วยความศรัทธาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์โดยถือว่าเป็นคติว่าปลายเดือน10ของแต่ละปีเป็นระยะที่พืชพันธุ์ธัญญาหาร ในท้องถิ่นออกผลเป็นช่วงที่ชาวเมือง ถึงส่วนใหญ่ยังชีพด้วยการเกษตรกรรมชื่นชมยินดีในพืชของตนประกอบด้วยความเชื่อที่ว่าในระยะเดียวกันนี้ที่เปรต ที่ชื่อว่า ปรตัตทูป ชีวิตเปรต จะถูกปลดปล่อยให้ขึ้นมาจากนรก เพื่อมาร้องขอส่วนบุญต่อลูกหลานญาติพี่น้อง เห็นแบบนี้ ก็จึงมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย พี่น้องลูกๆหลานๆที่ได้ล่วงลับไปแล้วโดยการจัดอาหารข้าวหวาน วางไว้ที่บริเวณวัดเรียกว่าตั้งเปรต ตาม พิธีไสยเวทอีกทางหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้พัฒนามาเป็นการชิงเปรตในเวลาต่อมา จุดมุ่งหมายของประเพณีวันศาสตร์เดือน10ก็มีจุดมุ่งหมายก็คือหลักๆก็เป็นการทำบุญ นะให้กับ บรรพบุรุษปู่ย่าตายายของเราคือญาติพี่น้องที่ล่วงลับกันไปแล้ว แต่เริ่มต้น จัดบุญใหญ่ก็คือที่นครศรีธรรมราช แต่ทุก จังหวัดนะครับเกือบทุกจังหวัดของภาคใต้นี่ก็จัดงานแบบนี้เป็นประจำ ทุกปีสำหรับ นม มีส่วนสำคัญที่ว่าเขามาทำบุญเหมือนท่านเดือนที่กัน หลายคนก็ ไม่รู้ว่า ความหมายคืออะไรวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนมนี่ส่วนมากที่เรามาทำบุญก็จะมีล่าโป้ง ไอ้นมโจอู้นะหรือว่านมปีจำ นมบานมเทียน ห้าประเภทลัก อันนี้ที่คาดไม่ได้จึงมีความหมายว่า นมลาน ใช้แทนเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม เป็นผ้าห่ม เป็นอะไรได้ พองนี่หมายถึงเป็นยานพาหนะ ที่ว่าไอ้กลมๆ หนม กลมหนมพองนะ หลายคนก็คงรู้จัก เป็นยานพาหนะ เป็นแพ เพื่อให้เดินทางไปทางเรือ ส่วนหนมปีซำนี่ หนมโจ คือความหมายว่าให้ใช้แทนเบี้ย ถึงเบี้ยสมัยก่อนนี่มีรู หลายท่านก็เคยเห็นนะ แต่ว่าเห็นเป็นเบี้ยรูนะ เป็นสตางค์ ส่วนขนมบานี่คือหมายถึงของเล่นที่เป็นลูกตะบา เปรียบเพื่อนลูกตะบา ให้ปู่ย่าตายายนะไปเล่นกัน ส่วนขนมเทียน อันขนมเทียนนี่เปรียบกับเหมือนหมอน ความหมายว่าหมอน คือห้าอย่างนี้ที่เขาทำบุญกัน ต้องมาถ้าทริปการล้วนจะมีความหมายเกี่ยวกับการใช้ชีวิต เพราะว่าอีปู่ย่าตายาย อีเย็นไม่มีเสื้อผ้าใส่ นั่นก็คือขนมลา เวลาเขาไปไหนมาไหน ลงเรือไปไม่ได้ ไม่มีเรือ ก็ใช้ขนมพองลอยไป เวลาอีจ่ายเบี้ยจ่ายไรในโลกภพนรก ก็ใช้หนมโจ หรือหนมปีซำเนี่ยมันมีรูคล้ายๆ เบี้ยสมัยก่อน เวลาไกลเกลียดก็เล่นต่อยลูกตะบากันได้ เวลาอีนอนก็ใช้หนมเทียนนู้น หรือว่าใช้ทำแทนหมอน นี่นะครับ นี่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับวันสารทเดือน 10 จนมาสู่การชิงเปรต ที่เป็นประเพณีปฏิบัติตั้งแต่โบราณ เป็นประเพณีสำคัญที่สำคัญจนทุกวันนี้ แม้จะไปทำมาหากินในท้องถิ่นอื่น แต่เมื่อเดือน 10 ก็จะกลับมาทำบุญกับทางญาติ และเป็นการช่วยเสริมการผูกพันระหว่างครอบครัวและญาติพี่น้อง ยังทั้งเป็นการระลึกถึงบุญคุณและคุณงามความดีของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ครับ นี่ก็ข้อมูลดีๆ จาก 3อ โลกตอใต้ ใครมีความเชื่อกันแบบไหนในเรื่องพิธีกรรมของประเพณีวันสารทเดือน 10 คอมเมนต์ใต้คลิปได้ พบกันใหม่เรื่องหน้า พบกับเรื่องไรก็รอติดตาม 3อ โลกตอใต้ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ